ใหม่ดาวนี่ ถึงจะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรธรรมดา แต่กลิ่นเหม็นเป็นร้อยอาจตามติดตัวคุณไปถึงบ้าน ใช้ดาวนี่ใหม่จัดการได้ไม่ว่าจะกี่กลิ่นเหม็น กลับถึงบ้านก็ยังหอมสดชื่นทุกวัน ช่วยปกป้องร้อยกลิ่นเหม็นด้วยดาวนี่ใหม่
15 พฤศจิกายน 2563 ครับที่ห้องศรีเทพโรงแรมโฆสิตฮิลล์จังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายนิเวศ หาญสมุทรเป็นประธานเปิดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งจะเป็นครั้งที่ 8 จำนวน 301 หมายเลข การประมูลโดยเสนอราคาด้วยวาจาและผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตเพียงวันเดียว หมายเลขทะเบียนที่ออกประมูลจะเป็นเลข SUPER HERO หมวดอักษรกไก่นอหนู กิจการก้าวหน้านำพารุ่งเรือง ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักหมายเลขกไก่นอหนู 999 มีผู้เสนอราคาที่ 860,000 บาท สูงสุดในการประมูล ทั้งนี้เงินที่ได้จากการประมูลทั้งหมดนั้นนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก ซึ่งจะนำไปใช้ในการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนให้กับทุกจังหวัดอาทิการรณรงค์ลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ สงกรานต์และเทศกาลที่สำคัญของแต่ละจังหวัด การมอบอุปกรณ์แก่ผู้พิการ การจัดอบรมให้ความรู้แก่พนักงานขับรถรับส่งนักเรียน พนักงานขับรถโดยสารและพนักงานขับรถบรรทุก การจัดทำโครงการสนามจราจรเยาวชน โครงการอบรมให้ความรู้กับผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถ เพื่อลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สิน ให้กับประชาชนที่ประสบภัย ส่งผลให้ประเทศชาติได้รับความเสียหายทั้งทางเศรษฐกิจและสังคมเป็นอย่างมาก ซึ่งในการประมูลทะเบียนรถเลขสวยจังหวัดเพชรบูรณ์ ยอดเงินที่ได้รับนั้น 12,408,000 บาท นางสุธีวรรณศรีสุขขนส่งจังหวัดพิษณุโลกรักษาราชการแทนขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่า ผลการประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวย รถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 คน หมวดอักษรกไก่นหนูกิจการก้าวหน้านำพารุ่งเรือง มีดังนี้ครับ ราคาสูงสุด 860,000 บาท ได้แก่หมายเลข 9999 ยอดรวมหมวดกไก่นหนู 11,676,000 บาท เลขค้างชำระนำออกประมูลใหม่ 732,000 บาท ยอดรวมทั้งสิ้น 12,408,000 บาท นอกจากผู้ที่ได้รับหมายเลขทะเบียนรถตามความประสงค์แล้ว เจ้าของทะเบียนรถเลขสวยยังได้มีส่วนร่วมทำบุญกุศล ในการบริจาคเงินสมทบกองทุนเพื่อความปลอดภัย ในการใช้รถใช้ถนนเพื่อเป็นทุนสนับสนุนและส่งเสริม ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอันเกิดจากการใช้รถใช้ถนนอีกด้วย